สวัสดีครับ เย็นนี้ดูสยามกับก้อนเงินเล่นกันนะครับ เล่นกันใหญ่เลย กัดแล้ว สยามสยามสู้ไหมครับ สยามแย่แล้ว สยามแย่แล้วก้อนเงินกัดแล้ว น้องก้อนเงินกัดแล้ว ก้อนเงินคงจะสนุกเขาเนาะ <laughs> สยามสยามไม่อยากสู้เลย <laughs> ก้อนเงินตัวใหญ่เนาะโอ้ยูริยังไม่สู้เลยเนาะ ยูริยังหลบเลย เอาเลยลูกสู้เลย ก้อนเงินว่าไงวิ่งไปไหน ก้อนเงินไปหายูริอีกแล้วก้อนเงินเล่นยูริอีกแล้ว <laughs> ก้อนเงินเล่นยูริอีกแล้วเอาเลยเลยเลย ยูริไม่สู้เลยครับ ยูริหลบแล้วยูริหลบแล้วยูริหลบแล้ว <laughs> ฟัดจมูกเลยลูกฟัดจมูกมันเลยฟัดจมูกอีกก้อนเงินเลยแล้ว ฟัดจมูกเลยเอาเลย นั่นแหละคัดจมูกมันเลยคัดจมูกมันเลยตีจมูกมันเลยนั่นแหละ ตีจมูกมันเลยเย่นักหนาเนาะ ยูริตัวโตเร็วมากเลยครับ แย่จมูกมันเลยแย่จมูกมันเลยลูก กัดแล้วกัดแล้ว สู้ไหนครับสู้ไหมครับ แหมแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหาทางแย่แล้ว เอาแล้วกองเงินขึ้นไปหาแล้วกองเงินขึ้นบนเวทีแล้ว กองเงินขึ้นบนเวทีแล้วกองเงินว่าไงครับ ยูริสลาดนะยูริอยู่ข้างบนเนาะ ยูริสลาดมากเลยครับ ดูเด็กๆเขาเล่นกันก็สนุกดีนะครับ เอา ก็เงินเอาสยามเอาเลยลูกเอาเลย สยามสู้ไหมครับ สยามสู้ไหมครับ ก้อนเงินกัดแล้วก้อนเงินกัดแล้ว สยามทำไงสยามทำไงวิ่งไปไหนลูกวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนแล้ว อ้อนสยามก็อ้อนก้อนเงินเล่นนะครับ ก้อนเงิน เกินเล่นน้องเบาๆนะครับ ก้อนเงินเล่นน้องเบาๆนะครับ เบาๆนะครับเบาๆนะ สยามตัวเล็กอ่ะ ว่าไงก้อนเงินว่าไงเร็วสยาม เอาเอาละเอาละ เอาแล้วเอาแล้วก้อนเงินชอบใจใหญ่เลย ก้อนเงินชอบใจใหญ่เลยเอาเร็ว สยามวิ่งเลยวิ่งสู้เขาเลยวิ่งจับเลย สยามวิ่งจับเลย ยูริครับ ยูริครับสวัสดีครับ ทับทวีทับทวีก็มาหาน้องเนาะทับทวีผมดีครับว่าไงครับ เอ๊ะอะไรนะ ก็เงิน ก็เงินเล่นไหมครับ สยามกินอะไรครับกินอะไรครับสกปรกนะลูก จะจับกินไปเลยนะ จับกินเลยเปื่อยนะครับ ก็เงินก็ไล่จับยูริอีกแล้วยูริมานี่เร็ว ไม่โรยไปไหนมาครับพอตามหาไม่เจอเลยเนี่ยมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง จะเอ ไม่โรยครับ ครับก่อนลูก ครับก่อนลูกเร็วเร็ว มองครับไม่โรยมองครับ ไม่รวยเป็นเด็กไม่ซุกซนนะครับเขาอยู่นิ่มๆไม่รวยเป็นเด็กนิ่มๆไม่ซุกซน ก็เงินมาเร็วๆพัฒยามเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ ยามเย็นบ้านนอกคอกนา เย็นนี้ดังไฟหิงกันนะครับ อากาศหนาวมากเลยครับลำปาง ตอนเย็นก็หนาวตอนเช้าก็หนาว ตอนกลางวันก็ร้อนนิดๆหน่อยนะครับ เวลาหนาวดังไฟหิงกันนะครับมีข้าวหลาม ข้าวหลามเผา ตอนเย็นกินอร่อยนะครับ ข้าวหลามเผามันเผา กินมันกับข้าวหลามตอนเย็นนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ มันเผาข้าวหลามอร่อยอร่อย ใครหนาวบ้างครับอยากมาหิงไฟด้วยกันไหมครับ ใครอยากกินข้าวหลามอยากกินมันเผาครับ ใครอยากกินก็ทักมานะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ ก้อนเงินทำอะไรลูก